สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ พากันไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายทุกคน ก็เลยแบบว่า จะช้านิดนึง ปกติก็ต้องไปตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะคะ วันนี้ก็ออกมาเจ็ดโมงแล้วค่ะทุกคน แต่เราก็ เหมือนแบบ คือวันเนี้ย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยแบบว่าจะพาทุกคนไปทำงานกับเราค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนเช้าเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างจ้ะ เรามาทันใส่บาตรพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะใส่บาตรก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะไปทำงานค่ะทุกคน โชคดีมากเลยหลวงน้ามาพอดี นี่ไง อู้หลวงน้ามาพอดีเลย อิ่มบุญอิ่มใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาไปทำงานจ้า ทำไมอ่ะต้องต้องหน้าสดมาเหรอ หรือยังไง
แต่งหน้าเยอะเกินแสดงว่าไปเที่ยว
แต่งหน้าเยอะเกินแปลว่าจะไปเที่ยว แต่งหน้าแบบนี้คือจะไปเที่ยวได้เหรอเอาปลาอะไรคะขายขายปลาขายปลา
นี่ขับมาฮะ
มาขายปลาจ้า
จะไปเที่ยว
เมื่อหลานฉันไม่เชื่อว่าฉันจะมาทำงาน นี่ คนนี้ก็ ทำงานจ้ะ
เอาไส้ออกอย่างเดียว
และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่เราจะต้องทำงานแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำงานนะเราก็ต้องใส่ยูนิฟอร์มก่อน นั่นก็คือเอี้ยมค่ะ และเอี้ยมผืนนี้นะ ประสบการณ์การทำงานเยอะกว่าฉันอีกนะคือดู ขาดแล้วอะไม่พอนะ นี่ ดู ทำงานมาหนักหน่วงมาก นี่แต่งตัวแล้วจะบอกว่า เอียมเนี้ยมีประโยชน์นะคะนอกจากนอกจากเราจะเอาไว้กันเปื้อนแล้วนะคะยังเป็นกระเป๋าตังค์ให้เราด้วยนะคะเราก็จะเอาเงินน่ะใส่เข้าไปในนี้ นี่ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศการทำงานของเรากันจ้า อันนี้ เราจับปลาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีบริการไปส่งลูกค้าด้วยนะคะ เราก็จะมีหน้าที่เฝ้าร้านนะคะ ส่วนไอ้เต้าก็จะต้องไปส่งปลาจ้า อืมสามารถใช้บริการเราได้นะคะ และมีคนส่งปลาตั้งหลายคน อันนี้นี่เป็นตัวสำรอง เพราะว่าตัวจริงเขาไม่อยู่
เรามีรถหลาย
อะไรนะ
มีรถหลายคัน มีรถหลายคันให้ส่งปลา
อ๋อ มีรถหลายคันให้ส่งปลา แต่ถ้าเป็นถังก็ต้องให้ มิกมิว ค่ะ วันนี้มือวางอันดับหนึ่งไม่อยู่นะคะ เราก็ใช้ตัวสำรองไปก่อนจ้า ตอนเช้าแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำปลาค่ะ ในระหว่างที่เปลี่ยนน้ำปลาลูกค้าก็มาซื้อปลาเราก็ขายปลาไปพร้อมเลยค่ะ อันนี้คือเวลาลงงานแบบ จริงๆแล้ว นะคะ คือต้องทำความสะอาดร้านแล้ว เราอยู่ร้านปลาเราก็ต้อง ทำความสะอาด นะคะ เพราะว่าความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ลูกค้าจะได้แบบกล้าเข้ามาดูปลาเรานะคะ แต่ว่าลูกค้าสั่งปลาแล้วเมื่อกี้ เราก็จะได้เวลา ทำปลาให้ลูกค้านะคะ ตัวใหญ่มาก บางคนคิดว่าฉัน จับปลาตายนะคะ ปลามันยังไม่ตายนะคะ ทุกคน ก็คุณจะไปจับแบบฉันไม่ได้นะคะ มันจะปักมือเอานะ เออ เออ เป็นไงเซียนไหม เป็นคนที่แบบ ปลานิลเนี่ยนะ คือพอเห็นน้องก็คือแบบ อยากให้ทุกคนเอาไปปล่อยให้หมดเลย ไม่อยากทำเลย แต่ด้วยความที่เราเป็นแม่ค้าทุกคนไม่ทำไม่ได้นะคะ เราก็ ส่วน เราก็ทำหน้าที่ของเรานะคะแต่ใจจริงก็อยากจะให้ลูกค้านะคะ ทุกคนเอาน้องไปปล่อยให้หมดเลยค่ะ ไม่ได้อยากทุบสักตัวเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่หน้าร้านอะเราก็ต้องทำค่ะทุกคน เพราะว่าคนกินก็ต้องการที่จะกินนะคะ คนปล่อยก็ต้องการที่จะปล่อย เพราะฉะนั้นเราเป็นคนกลางเราเป็นแม่ค้า เราก็ต้องทำให้ลูกค้าจ้า เดี๋ยวไปทำปลาให้ลูกค้ากัน ตอนนี้น้องเริ่มทำพิษฉันแล้วนะคะ มันต้องเปลี่ยนน้ำปลาตลอดนะคะ ทุกคนเพื่อที่ให้มัน ไม่เหม็นคาว คือพอเราเปลี่ยนน้ำใหม่อะค่ะ เวลาที่ลูกค้าเอาไปทำกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เหม็นดินนะคะ บางทีเขาให้อาหารมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเปลี่ยนน้ำตลอดให้น้ำมันสะอาดอยู่ตลอดนะคะ รวมถึงแบบล้างร้านล้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฉันแต่งหน้ามาเมื่อกี้ก็คือเริ่มลบแล้ว โอ๊ย น้อง อย่าหาทำแบบนี้นะ เปียกแล้ว คือแต่แป้งเขาดีมากเลยอ่ะไม่ลบเลย ฉันจะต้อง ซับนิดนึงเข้าหูเลยเมื่อกี้ คือเราจะต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำปลา นะคะเพราะว่าน้ำมันมาจากบ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหม็นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล้างทำความสะอาดออกไปนะคะ นี่น้ำมันก็จะใสแบบนี้นะคะเวลาลูกค้าที่เข้ามาดูปลาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นตัวปลานะคะส่วนปลาดุกเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้เอาน้ำใส่เหมือนตอนที่อยู่ในถังนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำใส่เนี่ยมันจะกระโดดทุกคนบีก็จะแบบว่าเอาน้ำมาสาดให้เขาตัวเปียกตลอดเวลานะคะคือ เขาจะอยู่ได้นะคะแต่ว่า ปลานิลน่ะต้องต้องใส่น้ำเยอะแล้วก็ใส่ออกซิเจนให้เขาด้วยนะคะ นี่แต่ว่าถ้าอยู่ในถังก็ต้องใส่น้ำนะเพราะว่าเรามีนี่ปิดนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ออกหมดเหมือนกันนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะมาทำงานกับเรานะคะซึ่งเราก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละลูกค้ามาซื้อปลาเราก็ต้องล้างแผงด้วยนะคะก็คือทุกครั้งที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราก็พอซื้อเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดร้านตลอดเวลานะคะรวมถึงเราก็ต้องคอยดูปลาเช็คปลานะคะแล้วก็พอรอบบ่ายเนี่ยเราก็จะไปปล่อยออนไลน์กับลูกค้าด้วยนะคะซึ่งปล่อยปลาออนไลน์เนี่ยเราลงให้ดูหลายคลิปแล้วนะคะก็ จะประมาณนี้นะคะในการทำงานที่ร้านปลาเนาะส่วนตอนเย็นนะคะเราก็ไปเจอกันที่ยิมค่ะทุกคนก็ ประมาณนี้นะคะในการใช้ชีวิตของฉันทั้งวันนะคะตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ยรันไปแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกคนก็ เราก็ทำจนเราแบบ รู้สึกชินแล้วก็ โอเคกลับมาแล้วแล้วก็เหมือนแบบเราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกวันนะคะทุกคนเหมือนแบบ เราไปอยู่ร้านปลาเราก็อยู่กับหลานนะคะหลานๆก็จะอยู่ช่วยเรานะคะทำงานนะคะตอน ตอนนี้ยังไม่มี ตอนเช้านะคะเราก็จะอยู่กับไอ้เต้าอ้วนนะคะตอนสายๆอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่กับบุ๊กมิกนะคะเออซึ่งทุกคนก็จะมีหน้าที่ในการทำอะไรในแต่ละวันน่ะแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมาช่วยกันขายปลาก่อนนะคะเดี๋ยวบีก็จะอยู่จนถึงประมาณเที่ยงหรือบ่ายนะคะแล้วก็จะมีอีกคนนึงเนี่ยมาเปลี่ยนนะคะเราก็จะสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะบางวันบีก็อยู่ทั้งวันนะคะบางวันบีไม่เข้าไลน์แล้วก็จะมีเด็กๆอ่ะเขาคอยแบบทำอยู่แล้วนะคะ ส่วนยิมนะคะก็จะมีอีกทีมงานชุดหนึ่งนะคะที่ทำกันอยู่เพราะฉะนั้นในทุกๆวันของเราอะค่ะก็คือเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กนะคะไม่ว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่นะคะก็สามารถทำแทนกันได้นะคะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ